คาเฟ่เปิดใหม่ล่าสุดจังหวัดปราจีนบุรี คาเฟ่บนต้นไม้เรียกได้ว่าคุ้มค่าตื่นนะอุ้ยสูงจริง 15 เมตร นี่ดูนี่ดูนี่ดูโอ้ยสวยมาก เป็นคาเฟ่ที่น่ารัก โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยบ้าบ ที่นี่คาเฟ่ on the Tree คลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าขอแจ้งเกิดเลยว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมีคนไปใช้โปรเฟียลเที่ยวตามรอยเยอะมากกับทริปนี้ปราจีน 1 วันกินกันให้ตัวแตกคาเฟ่ต่างๆ จะเป็นสไตล์สมุนไพรจะเป็นสไตล์ชมวิวแม่น้ำจะเป็นสไตล์น่ารักอะไรก็ตามแต่ในแต่ละที่ที่ไปเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าโอ้โหมีคนไปเที่ยวกันแบบเนืองแน่นพอมาในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าในตอนนี้เรามีคาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดไม่ถึงเดือนแล้วนะโตเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะเห็นคาเฟ่ feeling ประมาณแบบนี้กันได้ง่ายๆจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยหรือเปล่านะตกก็ไม่รู้ที่แน่ๆห้ามพลาดกับที่นี่ค่ะคาเฟ่ on the Tree จังหวัดปราจีนบุรีจ้า
ปราจีนบุรีของเราในครั้งนี้เนี่ยอัปเดตนะตัวว่าไม่คงมีอะไรจะใหม่ไปกว่านี้แล้วแหละ มีคาเฟ่ค่ะที่อยู่บนต้นไม้สูง เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในอำเภอเมืองเลยก็แอบมีสะพานแขวนย่อมๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้คนมาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีเยอะขึ้นแฟนๆรายการก็มาตามรอยเส้นทางนี้กัน happy มีความสุขมาก
ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วเราจะเห็นอะไรอุ้ยสูงจริงนู่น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 เห็นไหมคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอเรานึกถึงจังหวัดปราจีนบุรีอย่างหนึ่งเราจะนึกถึงเขาใหญ่ความเขียวชุ่มฉ่ำพอมาที่เนี่ย feeling นั้นได้เลยตั้งแต่ขับรถเข้ามาโหต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มันเย็นตั้งแต่แบบยังไม่ทันที่จะแบบเข้าไปถึงใจกลางความสำคัญของที่นี่เลยอะค่ะ
ขออนุญาตวัด
ได้ค่ะอันนี้นะคะ NewNormal ของเรา
นอกจากที่นี่ยังเป็นพื้นที่เปิดแล้วนะคะมาตรการโควิดเขาก็พร้อมแอปไทยชนะเจลแอลกอฮอล์วัดไข้ลงชื่อลงเบอร์โทรศัพท์ครบถ้วนกระบวนความนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าเที่ยวแบบ NewNormal การ์ดไม่ตกจ้ะคุณป๋องเหรอคะ
ครับผม
นี่ค่ะคุณป๋องโอเค
สวัสดีครับ
ต้นไม้นี่สูงอันนี้คือต้นอะไรคะ
เป็นต้นยางนานะครับผม
อ๋อยางนา
ใช่ครับ
สูงมากนะ
ครับชั้น
คือเป็นหนึ่งในคาเฟ่ต้นไม้ที่ตัวว่าโอ้สูงเลยแล้วนี่ก็คือพี่ป๋องค่ะที่นี่เนี่ยต้องมีคนพาทัวร์นิดนึงเพราะว่ายังใหม่มากเราจะได้รู้กันเลยว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยอะไรยังไงในแบบไหนพี่ป๋องลุยเลยค่ะ
สูงมากนะ
ก็เรามีอยู่ 3 ระยะนะครับผมชั้นแรกของเราก็จะ
ค่ะ
5 เมตร จุดชมวิวที่1เนี่ย 10 เมตรนะครับ จุดชมวิวที่ 2 สูงสุดเนี่ย 15 เมตรครับผม
คิดว่าคาเฟ่บนต้นไม้จะสูงสักกี่เมตรกันแต่ที่เนี่ย15 เมตรสูงมากมี activity อะไรไหมคะย่อม
เป็นสะพานสำหรับเดินขึ้น tower ของเรานะครับ ขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราก็จะมีการโรยตัวลูกค้าลงมา
หรอคะ
ครับผม
คือนอกเหนือจากในส่วนของตรงบนต้นไม้นะคะที่นั่งในจุดต่างๆก็แบบเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้มีระยะห่างต่างๆแล้วพออยู่ใต้ต้นไม้มันก็เลยเย็นสบายแล้วโชคดีมากๆน้องตรงมาเจอพี่แอมเจ้าของที่นี่หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้าพี่แอมเพราะว่าน้องตรงมาเจอแล้วก็คุยกันแบบถ่ายเสร็จแล้วอะปรากฏว่าใจดันตรงกันเฉยเรื่องหัวใจสีเขียวเรื่อง Covid-19 ต้องมีพื้นที่ outdoor ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ขอบคุณพี่แอมมากๆนะคะแต่ถ้าแฟนๆรายการมาตามรอยนะทุกคนที่มานะจะต้องขอบคุณพี่แอมเหมือนกัน จ้ะเมนูเดือนหน้าใช่ไหมคะเป็นอะไรเอ่ย
ของเราจะเป็นมัลเบอรี่สมูทตี้ค่ะ
จังหวัดใกล้เคียงมีมัลเบอรี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วในสวนเราก็ ปลูกหม่อนด้วยใช่ค่ะ
อ๋อแล้วปลูกด้วยอ๋อน้องตกขออเมริกาโน่ไม่หวานเลยอีกสักหนึ่งเราน่าจะรอเครื่องดื่มแล้วจะได้เอาขึ้นไปข้างบน
อ่าฮะ ทุกๆ 85 บาทจะได้1สิทธิ์
โอเค
สำหรับ1ท่านนะครับคือเป็นยอดรวมได้
อ๋อโอเค จ้ะ
นะครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนพร้อมๆกันค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนที่เป็นจุดชมวิวจากต้นยางนาบัตรคิวนี้จะได้มาตอนที่เราสั่งเครื่องดื่ม นี่ค่ะ อันนี้คือการขึ้นก็สิ่งนี้
ให้ถอดรองเท้านะครับผม
อ๋อเหรอคะ
พอขึ้นมันแค่นี้เย็นเลยนะเนี่ย
เย็นเลยเพราะใต้ต้นไม้ไงรองเท้านี่ก็ตอนหยิบกลับก็เลือกคู่ที่ใช่อย่าเลือกคู่ที่ชอบเนาะ ไม่น่าเชื่อ ยังไม่ทันถึง5 เมตรเลยละมั้งพอมาอยู่ใต้ต้นยางนามันเย็นเลยอะค่ะเย็นสบายมาก นี่ดูนี่ดูนี่ดู เป็นยังไงบ้างเป็นคาเฟ่ที่น่ารัก เราอยู่ที่ปราจีนบุรีคนต้องไม่นึกถึงแน่ๆว่าปราจีนบุรีมีสิ่งนี้ step แรกนะคะเลเวลแรกเนี่ยก็คือ5 เมตรเราก็จะมีกิจกรรมอะไรคะอันนี้
ตรงนี้เราจะเป็นชุด harness นะครับผมพอขึ้นด้านบนปุ๊บเนี่ยเราจะให้ใส่
สำหรับทุกคนต้องใส่ขึ้นไปเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ใส่แล้วก็เหมือนกับมันจะเชื่อมต่อกับ
จะมีเชือก safe on safe ตลอดเวลาครับ
ดีจังนะดีจังนะคือมันระดับ15 เมตรน่ะมันก็จะมีเรื่องราวของอุปกรณ์ต่างๆเพื่อความปลอดภัยไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะจังหวัดแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะก็จะมีสิ่งที่อยู่ในพื้นที่นั้นน่ะถ้าเราจะทำให้เป็นที่ที่ท่องเที่ยวจริงๆนะเรามองว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราได้มาสัมผัสแบบเหมือนกับคนที่หัวใจสีเขียวแล้วสัมผัสอากาศเย็นๆจากต้นไม้หนึ่งต้นอย่างเงี้ยถ้าเรามองกันแบบนี้ก็สามารถทำได้แล้วทีนี้ ทุกคนก็จะต้องใส่
เท้าก้าวเข้ามาเลยครับ
ค่ะแต่งตัวมาผิดธีมไงจุดเนี้ยกูจูงกระเบนนี่แล้วตจะทำยังไงกับมันดีโอเวนกรรมลุงนี้เราจะเปลี่ยนเอากางเกงวอร์มมาก่อนดีกว่าไอ้เรื่องวิวต่างหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเริ่มต่างตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะมันจะมีคาเฟ่ที่ไหนบ้างที่จะต้องใส่อุปกรณ์อะไรสิ่งต่างๆแบบนี้ตื่นเต้นมากเลยอะ
ปกติเราจะเป็นบริษัทที่รับทำเกี่ยวกับ adventure อยู่แล้ว
โอเค
ครับผม
ที่เรากังขากันว่าเอ๊ะจะอะไรอันนี้คือตัดทิ้งไปเลยนะโอ้ยสบายใจเลยทีนี้
ส่วนอุปกรณ์ safety ของเราทุกชิ้นนำเข้าจากฝรั่งเศส
โอเคเคลียร์เนาะพี่ป๋องบอกไปแล้วว่าของเราเป็นทีมงานระดับ10
นะครับ
กว่าปีที่ทำทางด้านแบบ zipline อะไรอย่างเงี้ยมาโดยอย่างเชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยใจให้กับวิวสวยๆกับคาเฟ่แห่งนี้ไปเลยปลอดภัยแน่นอนงั้นตัวขอลากจูงกระเบนนี้ขึ้นไปข้างบนนิดนึง <laughs> ขอบคุณมากนะคะ อ๋อนี่เห็นไหมทุกคนขึ้นมาก็ต้องเกี่ยวก้อย
เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยปลอดภัย
เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย
นี่เจ้าที่สุดโหดนะสุดหล่อของเรานะครับ
ขอกลับมาที่คำว่าสุดโหดนิดนึงดีกว่าค่ะตอนแรกว่ายังไง
แกล้งแน่ๆอย่างเงี้ย
ปราณีหนูนิดนึงนะเฮ้ยเจ๋งมากอันนี้ความสูงเท่าไหร่คะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ 10 เมตรครับ
10 เมตร10 เมตรเราจะมองเห็น วัดนั้น
วัดบ้านยาครับ
สวยไหมคะขึ้นมาวันนี้ชอบไหมคะ
เขาบอกทำไมต้องลากเข้าไปในกล้องด้วยที่แรกไหมคะที่ปราจีนที่เป็นคาเฟ่บนต้นไม้แบบนี้
เห็นที่แรกเนี่ยครับ
แต่ผมก็ที่แรกที่เข้ากล้องเหมือนกันก็น่าจะบอกนี่น้องผู้หญิงเขินเนี่ยเลยอะ มันดีไปหมดเลยอะอันนี้ก็ feeling ดีนะตะข่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ไงหย่อนขาตรงนี้ได้แล้วเราก็จะได้หันไปทางนี้ได
ครับ
ผมขออนุญาตเปลี่ยนเชฟ
้ อ๋อเหรอคะ โอ้โหเขาต้อง safety กันขนาดนี้เลยอะไม่เคยเจอคาเฟ่แบบนี้ไม่เคยมาครั้งแรกเลยนี่คือสิ่งที่ได้เห็นกันอันนี้คือระยะ10 เมตร
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศด้านบน
ดีมา
ครับผม
กดีมากๆเลยอะภูเขานั้นคืออะไรคะ
ตรงนั้นจะเป็นเขาใหญ่ครับแต่ว่าเขาอีโต้เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเห็น
โอ้ดีจังเลยอะชอบมากอะตรงนี้คือ10 เมตรแรกวิวที่เห็นจะเป็นแบบนี้จริงๆ10 เมตรแรกเนี่ยนะตกก็ happy แล้วนะชอบวิธีการที่วางโต๊ะนั่งอะค่ะ360 องศานั่งจิบเครื่องดื่มพร้อมวิวแบบนี้ของแท้เลย
ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมในอนาคตนะครับผม
เอาล่ะคะอย่างใดบ้างคะ
ก็จะเป็นประมาณว่า zipline สำหรับผู้ใหญ่ด้วยเด็กๆก็เล่นได้
zipline เนี่ยถ้าคนที่เคยได้เล่นมันปลอดภัยมากๆแล้วมันมีไปในเรื่องของแบบเขาเช็คกันหมดแล้วระยะความสูง
ทุกอย่างก็คือว่าถูกคำนวณออกมาหมดแล้วนะครับทั้งโครงสร้างพวกนี้ก็จะเป็นวิศวกรเซ็นรับรองทุกจุดเราจะให้ลูกค้า
ใช่ค่ะใช่
on safe ตลอดเวลาบริษัทของเราที่บอกว่าเราเปิดมา 12-13 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเรา จะซีเรียสมากกับเรื่องนี้นะ
เยี่ยมเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ไฮไลท์สูงสุดนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีก5 เมตรไปต่อค่ะ
พี่ทำอะไร
จุกเบนจุกเบน
อันนี้เราจะมี safety คนละ2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับติดน็อตแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเคลื่อนย้ายนะครับ วิธีการเคลื่อนย้ายก็คือเลื่อนลงบีบเข้านะครับ เปิดออกแล้วก็เคลื่อนย้ายไปข้างหน้าทีละ1ตัวนะครับ ถ้าเราเปิดพร้อมกัน2ตัวเท่ากับเราไม่มี safety นะครับ
คือเนี่ย มันจะติดเนี่ยมันติดน็อตถ้าติดน็อตเนี่ยให้ขันน็อตตรงเนี้ยออก
ไม่ใช่
นี่วิธีการเปิดนี้ แล้วก็ครั้งละหนึ่งอันอย่าเปิด2เหนี่ยวรั้งลงมาแล้วก็เสียบลงไปปึ๊บขึ้นไปเรื่อยๆอะไรที่มันขึ้นไม่ได้ไม่เจอน็อตก็แสดงว่าสามารถที่จะปล่อยตัวเองขึ้นไปได้ โอ้ยสวยมาก นู่นถ้าถามว่าความรู้สึกแรกเป็นยังไงสวยค่ะเพราะเห็นแบบเขาอีโต้อะและเขาใหญ่ อากาศดีค่ะอย่างที่เห็นเลยไม่พูดอะไรมาก อันนั้นคือเขาใหญ่เขาอีโต้อยู่ทางซ้ายนี้ โหสวยมากเลยอ่ะโหแล้วดูลม โหเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดถ้าเรามาช่วงหน้าหนาวหรือปลายฝนต้นหนาวสิ่งนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นทะเลหมอกอ๋อแล้ว Amazing เนาะพอขึ้นไปข้างบนเช็คอินเท่ๆเลยเราได้เห็นเขาอีโต้เราได้เห็นเขาใหญ่ด้วย
ในจุดชมวิวที่1 10 เมตรนะครับผมเราจะให้ลูกค้าขึ้นได้16ท่านต่อ 1รอบนะครับผมด้านบนเราจะให้ลูกค้า4ท่านแล้วก็บวก
โอเค
staff อีก1ท่านใช้เวลาอยู่ข้างบนเนี่ย10 นาที
โอเค
เพื่อชมวิวแล้วก็เวียนลูกค้าท่านอื่นขึ้นมา
เขาบอกว่า moment ที่คือถึงแม้เราจะอยู่ขึ้นมาอยู่นานอยู่เท่าไหร่แต่ละคนจะมี
ครับ
moment ที่เรารู้สึกประทับใจอยู่บางทีมันก็เสี้ยววิเท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกคือเรื่องราวดีๆอย่างนี้ก็ต้องแบ่งปันกันนะน้องโตว่าที่นี่ก็ เที่ยวไทยเท่จริงๆนะมันมีเรื่องของการขึ้นมาแล้วก็สามารถดิ่งตัวลงมาได้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการลงแบบ ปล่อยตัวลงมาแบบนี้อย่า
ใช่
request ให้เราทำอะไรแบบนี้ที่นี่เนี่ยเขาเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้าน zipline การลงเนี่ยมันจะลงแบบธรรมดาไม่ได้จะเดินลงแบบที่เราเดินขึ้นมาก็โอเคหรือจะโรยตัวลงมาก็ได้อ่ะแน่นอนถ้านาโตะเลือกได้เดินลงมาปกติสิจ๊ะ โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยบ้าบอจริงเหรอ อะไรวะเนี่ยอยู่ดีมาลอยตัวอะไรเนี่ยตอนแรกเราก็นึกว่าพูดไม่จริง ค่อยๆปล่อยนะ กลัวความสูงนะหัวใจวายตายนะแต่ทีนี้คือเราทิ้งใจให้แล้วเพราะว่าสตาฟทุกอย่างคือปลอดภัยก็ต้องโรยตัวลงมาอีกหนึ่งประสบการณ์
ครับ
โคตรพีกอะ
สองมือเลยสองมือ
โอเคโอเคโอเคสองมือนะ
สองมือ
ไปเลยไปเลยไปเลย
สู้ๆ ในความหวาดเสียวตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ staff ว่าเขาจะจัดให้หนักแบบไหน อันนี้คือบนบานศาลกล่าวพี่เข้ามาว่าพี่คะหนูเดี๋ยวหนูหัวใจวาย พี่เขาก็เลยจัดให้เบาๆตอนปล่อยมาก็แบบไม่เร็วแต่พอตอนท้ายแบบบุ๊บนิดหนึ่งก็แอบกรี๊ด ขึ้นมา
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีค่ะ
เขาให้เราอีกรอบได้นะ
โอ้เมื่อกี้ได้ภาพแล้วค่ะนวิทย์
ไม่ผมถ่ายไม่ทัน
เอาจริงๆแล้วอิ่มวิวแล้วนะคะ ความสุขอิ่มแล้วนะคะ ที่นี่เขาเป็นคาเฟ่คืออาหารหลักอาหารอะไรเขาก็มีเดี๋ยวลงมาแล้ว กินเลย อันนี้เนี่ยเป็นอเมริกาโน่เรซ่า อ๋อเรซ่าด้วยนะ ข้างล่างน้ำแดงซ่าซ่าเฮ้ยอันนี้ดีนะ สดชื่นเลยอะ green tea และเผือก อันนี้ชาเขียวดีเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์พาสเทลถ่ายรูปสวย เมนูที่เห็นเป็นเมนูที่นับจากวันที่ดูคือวันพรุ่งนี้ทุกคนจะได้ลองชิมกัน เป็นเมนูของเดือนตุลาคม หน้าตาแบบนี้ รสชาติจะยังไงในแบบไหน เดี๋ยวตัวจัดให้ก่อน อันนี้คือส้มตำ OnTheTree ก็จะมีหมูยอมีไข่ต้ม แล้วก็จะมีขนมจีนโอ้ยน่ากินมาก มันดูนัว มะละกอเขาสดเด้งอ่ะ อร่อย แซ่บแซ่บเลย มันคือไก่ฝุ่นตลบ มีแจ่วให้เลือก2แบบ ชิมให้จะได้รู้ว่า อันนี้ข้างบนนะคะถ้วยส้มเป็นไงไหนชิมสิ เป็นหวานหวาน คือมันมีความหวานเหมือนกัน อันนี้ก็จะแซ่บกว่านิดนึง ไก่อร่อยมากเหมือนกันนะ จะบอกให้ว่ารสชาติเขาจัดจ้านนะคะ คือชิมไปแล้ว แล้วพี่แอมก็บอกเหมือนกันว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องรสชาติเหมือนกัน จริง ส้มตำคือแซ่บเครื่องคือถึง เครื่องดื่มอะไรต่างๆ สิ่งคือดี ถ้าให้คะแนนระหว่างความสวยงามวิว และวิธีการต่างๆ แล้วรสชาติอาหารเราตกให้เท่ากัน เต็ม10ก็เต็ม10อะ อันนี้ก็คือจะเป็นปลาแห้งแตงโม แล้วนี้มาห่อ วิธีการทำเป็นแบบโบราณนะ ข้างบนจะเป็นเหมือนสาคูไส้หมูอะอร่อยค่ะ เยี่ยมมากเลย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากนะ พี่แอมบอกว่าจังหวัดปราจีนบุรีเขาขึ้นชื่อในเรื่องของผักผลไม้ เมนูเนี่ยก็คือได้อุดหนุนชาวบ้านนะคะ น่ารักเนาะ อย่างนี้คือเราเผื่อแผ่ช่วยเหลือชุมชนค่ะ เราจะได้ไปด้วยกันไง จับมือไปด้วยกัน ถ้าเดินเข้ามาในนี้ถามว่าชอบอะไร ชอบหมดเลย จริงๆค่ะ โปรเฟียวเที่ยวตามรอยน่ะเหรอคะ เอาก็จัดให้ เดี๋ยวจะบอกนี่ แอดก่อนตรงนี้ โปรเฟียวเที่ยวตามรอยมาที่นี่เนี่ย ถ้ากินหรือเครื่องดื่มอะไรก็ได้รวมกันหมด 500 บาท ต่อหนึ่งใบเสร็จแถมไปเลยเครื่องดื่มอีกหนึ่งเมนู อยากให้มากันค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีย้ำอีกทีนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ดูตอนนี้อยู่นะ ลองวางเส้นทางกันดูนะคะ จากตอนก่อนหน้านั้นเรื่องของที่พัก หรือจะเป็นเรื่องของคาเฟ่ก่อนหน้านั้นที่เราเคยมากันแล้วใครชอบที่ไหนก็จิ้มเลย แต่ที่เนี่ยก็ห้ามพลาดเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณแฟนๆรายการมากๆเลยนะ MakeAwake คุ้มค่าตื่นเราลงมาอยู่ในโลกออนไลน์แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจฝากกดไลค์แฟนเพจ MakeAwake คุ้มค่าตื่นด้วยแล้วฝากกด See First ด้วยนะคะ เราจะได้มีอะไรจะได้ไปเคาะประตูหน้าบ้านกันเลยค่ะสำหรับ YouTube นะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe
แล้วก็คือจะมีตอนหลาย ๆ ตอนเลย ลองเข้าไปดูเลือกดูย้อนหลังก็ได้อะไรก็ได้ออนไลน์ตอนนี้แบบสะดวกมาก ๆ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง มีอะไรใหม่ เตือนกันถึงหน้าบ้านอย่างนั้นเลย ฝากติดตาม channel ของน็อตโตะนะคะ กด subscribe มาเป็น subscriber กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ มีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนกันถึงที่เลย แล้วสำหรับใครที่อยากจะแบบโอ้แล้วเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงมีที่ไหนอีก มีอีกเยอะเลย MakeAwake คุ้มค่าตื่นนี่ ลองเลือกดูได้เลยค่ะ เยอะแยะมากมาย เที่ยวไทยกันก่อนตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะ